โครงการราษฎรสุขใจพลานามัยสมบูรณ์ แพทย์พระราชทานครั้งที่ เจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงพยาบาลนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้น้อมนำพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่จะให้ประเทศชาติมั่นคง และประชาชนมีความสุข ทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาสุขภาพพลานามัยของประชาชน ออกหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการผ่าตัดรักษาผู้ป่วยโรคตาและทันตกรรม ทั้งนี้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และผู้อำนวยการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ได้ตรวจเยี่ยมเพื่อให้กำลังใจแก่คณะแพทย์ พยาบาล และจิตอาสา โดยมีผู้เข้ารับบริการด้านผ่าตัดรักษาโรคตา ผ่าตัดต้อกระจก เปลี่ยนเลนส์แก้วตาเทียม และรับมอบแว่นตา จำนวน สามร้อยยี่สิบสี่ ราย ด้านทันตกรรม มีผู้เข้ารับบริการจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ราย รวมทั้งสิ้น จำนวน เก้าร้อยสอง ราย ซึ่งการออกหน่วยเคลื่อนที่ช่วยให้ประชาชนที่อยู่ห่างไกล สามารถเข้าถึงบริการจักษุและทันตกรรม ซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานเบื้องต้นของการมีสุขภาพที่ดี ได้รับโอกาสในการรักษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง อย่างทั่วถึงเท่าเทียมกัน โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และช่วยลดระยะเวลาการรอคอยการผ่าตัดให้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น ประชาชนที่เข้ารับการรักษาต่างรู้สึกดีใจ และซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ โครงการราษฎรสุขใจพลานามัยสมบูรณ์แพทย์พระราชทาน คณะแพทย์ พยาบาล และเหล่าจิตอาสา ล้วนร่วมแรงร่วมใจปฏิบัติหน้าที่ เพื่อมุ่งหวังให้ประชาชนมีรอยยิ้มที่สดใส และกลับมามองเห็นอีกครั้ง
ผมก็ขอขอบคุณโครงการที่ เราสมเด็จเขา จัดให้มามาทำการโรคตาครั้งนี้ขอให้ ท่านอยู่มีความสุขสนุกดีครับ
จ้ะขอบคุณโครงการที่มาช่วย ประชาราษฎร์เนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆที่มาทำ ตรงนี้ให้จ้ะ
ผมอยากขอขอบคุณโครงการนี้ ผมอยากให้มีเรื่อยๆ
เพราะรอยยิ้มของผู้รับ คือความสุขของผู้ให้